อ่ะพี่สุโชติฮะ เจาะแบงก์ก่อนแล้วกันก่อนที่จะมาภาพของตลาดนะครับเกิดอะไรขึ้นเมื่อวานนี้แบงก์นี่เป็นตัวนำเลยนำลงเลย
ฮะ จริงๆเนี่ยมันไม่ใช่เพิ่งเกิดเมื่อวาน มันเกิดมา สองสาม วันละ
อ๋อ
นะครับ ก็อันดับแรกเลยเนี่ยมาเริ่มมันเริ่มกังวลจากในเรื่องของกรณีหนี้ของทาง ไอ ที ดี ก่อน
อืม
นะครับ คือหุ้นกู้เนี่ยมันเป็นแค่ส่วนน้อยนะครับหนี้ ไอ ที ดี ส่วนใหญ่เขาเป็นธนาคารพาณิชย์ ซึ่งก็นักวิเคราะห์เราก็ยังไม่ได้ระบุนะครับว่าเป็นแบงก์ไหนบ้าง แต่ว่าก็แน่นอนนะก็กระจายกระจายกันไปแต่ละแบงก์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันดับแรกเลยคือกังวลเรื่องของ เอ็น พี แอล นะครับที่จะเกิดขึ้นในกรณีของ
อืม
ไอ ที ดี ซึ่งตอนนี้มันก็เลยเกิดความกังวลว่าเอ๊ะ แล้วมันจะมีตัวอื่นอีกไหม นะครับ มันก็เลยทำให้ความกังวลเรื่อง เอ็น พี แอล ว่ามันยังไม่ถึงจุดพีคดีสักทีเดียวนักเนี่ยอาจจะกลับมานะครับ อันนี้คือประเด็นที่หนึ่งนะฮะ ประเด็นที่สองนะครับ ตลาดอาจจะพูดกันเยอะนะครับ เมื่อวานนี้ว่าทางท่านนายกมีการหารือกับเข้าไปเชิญฮะเชิญใช้คำว่าเชิญนะครับ
ผู้ว่าแบงค์ชาติ
ทางผู้ว่าแบงค์ชาติมาพูดคุยกันนะครับ
อ่า
แต่ผมเชื่อว่าประเด็นหลักเนี่ยมันไม่ได้อยู่ตรงนั้น เพราะว่าผมเชื่อว่านักลงทุนเนี่ยรู้อยู่แล้วนะครับว่าทาง ฝ่ายบริหารเนี่ยเข้าไปแทรกแซงแบงก์ชาติไม่ได้แต่สิ่งหนึ่งที่ทำได้คือใช้กลไกจากแบงก์รัฐนะครับในการบีบนะฮะซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยออมสินลดอัตราดอกเบี้ย
อืม
เอ็ม อาร์ อาร์ ลงแล้ว
อืม
นะครับ เป็นกลไกหนึ่งที่ใช้ในการบีบธนาคารเอกชนนะครับให้ลดอัตราดอกเบี้ยลงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยออมสินนำร่องละนะครับ เดี๋ยวผมเชื่อเดี๋ยวตามมาก็คงจะหนีไม่พ้นกรุงไทย เค ที บี นะครับธนาคารอื่นๆที่อยู่ของรัฐนะครับ
อืม
ซึ่งมันก็จะไปบีบธนาคารเอกชนที่ส่วนต่างมันมีส่วนต่างกันห่างกันเยอะ ยิ่งเยอะเท่าไหร่เนี่ยเขาก็ยิ่งต้องเอ๊ะมันห่างเกินไปเสียลูกค้านะครับ เขาก็ต้องบีบตัวเองลงมา อันนี้เนี่ยมันจะกลายเป็นว่าทำให้นิมหรือส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยเนี่ยไม่ได้กว้างอย่างที่หวัง เนี่ยครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันมีสอง สองประเด็นนะสำหรับกลุ่มธนาคารนะอันแรกคือ เอ๊ะ เอ็น พี แอล ยังไม่ถึงจุดพีคดีหรือเปล่านะครับสองคือ
อืม
นิม อาจจะไม่ได้กว้างอย่างที่หวังไว้นะครับมันก็มีสองประเด็นที่กดหุ้นในกลุ่มธนาคารอยู่นะครับ
ครับ อ่ะ ทีนี้เนี่ยสิ่งสำคัญนั่นก็คือว่าคนก็ตั้งคำถามแล้วตกลงว่าฉันจะลงทุนหุ้นกลุ่มธนาคารได้ไหมนะครับเพราะว่าถ้าดูราคาของหุ้นกลุ่มธนาคารเมื่อเปรียบเทียบกับ price to book value เนี่ยก็ถือว่ายังต่ำอยู่พี่พี่สุโชติมองมองอย่างไรกลุ่มนี้ลงทุนได้ไหมในในเชิงของกลยุทธ์ต่าง
ครับ คือ <laughs> แล้วบอกว่าถ้าใช้คำเดียวนะฮะว่าต่ำกว่า book value อยู่นะลงทุนเนี่ยต้องบอกว่ากลุ่มธนาคารบ้านเราเนี่ยต่ำกว่า book value มาน่าจะไม่ต่ำกว่าห้าปี
ๆนานมาก ครับครับเออ
<laughs> นะฮะมันต่ำมาตลอดเพียงว่าต่ำแค่ไหนถึงจะพอมากกว่านะครับต่ำแค่ไหนถึงจะพอมากกว่านะครับสำหรับกลุ่มนี้นะครับซึ่งผมมองว่าให้มันลงมาเนี่ยดีนะครับพักฐานลงมาสำหรับคนที่พร้อมจะลงทุนระยะกลางหรือระยะยาวขึ้นไป
อืม
นะครับก็ก็ถือว่าลงมาก็ซื้อแบบได้ราคาต่อรองแล้วกันนะครับแต่
อืม
อ่า
สำหรับคนที่เทรดสั้นเนี่ยช่วงนี้ก็อาจจะพักๆหุ้นกลุ่มธนาคารไปหน่อยนะครับเนื่องจากว่ามันจะมี สองสาม เรื่องที่บอกเสร็จแล้วยิ่งถ้าเกิดว่าเทรนด์ของอัตราดอกเบี้ยโลกมันเป็นแนวโน้มที่ผ่านจุดสูงสุดแล้วจริงเนี่ยมันจะกลายเป็นว่า นิมมันจะลงจริง
อืม
นะครับจากการที่นอกจากนอกเหนือจากถูกถูกบีบจากภาครัฐเนี่ยมันจะลงจริงเอานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับการเล่นสั้นก็อาจจะต้องหาจังหวะนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าจะมองยาวเนี่ยนะฮะผมมองว่าถ้าเกิดว่ามีการพักฐานลงมาจน
ค่ะ
price to book อยู่แถวๆสัก ศูนย์จุดห้า หรือ ศูนย์จุดหก ที่มันเคยอยู่ในอดีตนะฮะตั้งแต่ ศูนย์จุดห้า ถึง ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดเจ็ด เนี่ยแถวๆนี้เนี่ยโซนนี้เนี่ย ทยอยรับได้นะครับผมเชื่อว่าทยอยรับได้นะครับสำหรับหุ้นในกลุ่มธนาคารพาณิชย์บ้านเรา
อืม ครับ
นะครับแต่ใช้
ค่ะ
ผม
คำว่าต่ำบุ๊กแล้วรับนี้อันนี้ไม่น่าไหวนะครับเพราะต่ำมาตลอด นะฮะ
อ่า
ค่ะ
แต่ต่ำให้พอดีกว่านะครับ
อ้าวเน้นต่อราคาเน้นต่อราคานะนะฮะ
ค่ะ
อ่ะใช่ครับ
อ้าวนะครับก็ยังยังไม่ได้น่าสนใจช่วงนี้นะครับสำหรับตัวของแบงค์นะครับอ้าวทีนี้กลับมาดูภาพของตลาดกันน้องแนน
ค่ะ
ครับมาดูภาพตลาดนะครับภาพของ SET Index เนี่ย
คือแนนจริงๆอ่ะ ค่ะ อืม มันเสียงหายปะคะ
อ้าว พี่สุโชติเสียงหายเลยภาพตลาดเดี๋ยวสักครู่พี่สุโชติไปโดนอะไรหรือไม่
ใช่
อ๋อไปโดนปุ่มมิวโอเคโทษที
มันได้ยินเสียงหายค่ะ
ครับครับ
ครับ อ่ะภาพตลาดเดี๋ยวผมขอ share screen นะครับมาดูกราฟของดัชนี SET Index กันนิดนึงนะฮะอันนี้ขึ้นหรือยังเอ่ย
อืม
กราฟขึ้นหรือยังครับ
ขึ้นเรียบร้อยฮะครับ
ขึ้นแล้วค่ะ
โอเคสัปดาห์ก่อนนะครับวันที่วันพฤหัสที่สี่นะครับถ้าจำกันได้
อืม
ผมมีพูดไปแล้วว่าเอ๊ะ SET Index สู้ๆอยู่ตรงนี้ย้อนกลับไปดูจุดที่เขาทำ high เดิมเอาไว้นะครับอยู่ตรงนี้นะครับแถวๆบริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ บวกลบนะครับซึ่งนะครับขึ้นมาทดสอบครั้งที่หนึ่งไม่พ้นครั้งที่สองคือตอนต้นปีนะครับแล้วทำท่าจะพ้นนะฮะอย่างที่ผมบอกไปขอหนึ่งสี่สามศูนย์หรือเอาให้มั่นใจหนึ่งสี่สามห้านะครับถึงจะไว้ใจได้ว่าไปต่อนะครับแต่ถ้ายังไปต่อไม่ไหวไม่ได้น่ากังวลอะไรน่าจะพักลงมาแถวๆหนึ่งสี่หนึ่งศูนย์นะครับซึ่งก็ไปต่อไม่ไหวนะฮะสรุปนะสัปดาห์ก่อนนะครับก็พักลงมาแถวๆหนึ่งสี่หนึ่งศูนย์อย่างที่ประเมินนะครับในเบื้องต้นนะครับสำหรับตอนนี้นะครับสำหรับตอนนี้นะครับปัจจัยต่างๆนะครับตอนนี้เนี่ยผมเชื่อว่านักลงทุนเนี่ยวันนี้เองนะฮะคงจะเป็นลักษณะของการ
อืม
wait and see นิดนึงนะเพราะว่าปัจจัยที่หนุนให้ตลาดหุ้นไทยมันแรลลี่ขึ้นมาตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วจนถึงวันวันแรกของปีใหม่เนี่ยนะครับคือเรื่องของแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยเรื่องของ bond yield นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยกลายเป็นว่า bond yield เนี่ยมันเหมือนกับถ้าผมลองเปิดกราฟให้ดูนะฮะมันจะเหมือนกับเป็นหุ้นนะถ้าเรามองเป็นหุ้นแล้วกันนะฮะมันก็เหมือนกับแบบทิ้งดิ่งลงมาจน oversold แล้วก็ดีดตัวกลับเป็นลักษณะของการเกิด technical rebound นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยพอเกิด
ค่ะ
technical rebound ปุ๊บนักลงทุนก็กลับมาดูแล้วเอ๊ะมันจะ rebound ไปไกลไหมหรือแค่ rebound เล็กๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดตัดสินใจมันก็เลยอยู่ค่ำคืนวันนี้นะครับก็คือตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐนะครับอาจจะเป็นจุดตัดสินใจจุดหนึ่งที่นักลงทุนเนี่ยจะใช้มาดูนะครับว่าถ้าเกิดเอ๊ะเงินเฟ้อมันเริ่มชะลอลงอย่างที่หวัง
อืม
นะครับเรื่องของ bond yield ก็อาจจะลงต่อคือเป็นแค่ช่วงแค่การเด้งสั้นก็ได้นะครับอันนี้ก็เลยทำให้วันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าการลงทุนในตลาดหุ้นไทยเนี่ยจะเป็นลักษณะการพักๆหรือ wait and see กันนิดนึงเพื่อรอผลในเรื่องของตัวเลขเงินเฟ้อแล้วเดี๋ยวมาวิเคราะห์กันต่อเช้าวันพรุ่งนี้นะครับว่าเอาไงกันต่อเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยคงจะเป็นลักษณะการซึมและพักมากกว่านะครับโดยนะฮะ
อืม
พอมาดูในเชิงของเทคนิคเข้ามาประกอบบ้างนะครับหนึ่งสี่หนึ่งศูนย์นะครับอย่างที่บอกนะครับมาดูตัว Bollinger Band จุดกึ่งกลางเนี่ยอยู่ตรงหนึ่งสี่ศูนย์แปดเพราะฉะนั้นนะครับหนึ่งสี่หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ศูนย์แปดถ้าหลุดจะกลายเป็นสัญญาณเชิงลบทันทีกับตลาดหุ้นไทย
อือหือ
อาจจะต้องลงมาเล่นต่ำ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับแถวๆบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ กันอีกครั้งหนึ่ง นะครับอันนั้นก็เป็นกรณี worst case นะครับซึ่งผมเชื่อว่าจากข้อมูลตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นประมาณการกำไรปีนี้แล้วก็ในเรื่องของ bond yield ขณะนี้นะครับแม้ว่าจะมีการเกิด rebound ขึ้นมาเล็กน้อย ตลาดหุ้นไทยยังอยู่ในโซนที่ลงทุนได้อยู่สำหรับข้อมูลณตอนนี้นะครับณตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นโอกาสหลุดผมว่าให้น้อยกว่า
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับผมมองว่าน่าจะเป็นโอกาสยืนได้แล้วก็ขึ้นไปทดสอบหนึ่งสี่สามศูนย์อีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ในเบื้องต้นแต่กรณีเลวร้ายถ้าเกิดว่าต่ำกว่าหนึ่งสี่แปด หนึ่งสี่ศูนย์แปดเนี่ย
อืม
ถอยก่อนนะครับ short against port ขายก่อนแล้วเดี๋ยวลงมารับใหม่ข้างล่างนะครับอาจจะมาตั้งหลักที่หนึ่งสามเก้าศูนย์ก่อนนะครับเพราะหนึ่งสามแปดศูนย์เนี่ยผมมองว่าอาจจะลึกเกินไปนะครับอาจจะมาตั้งหลักที่หนึ่งสามเก้าศูนย์นะครับ
ค่ะต่างชาติล่ะคะพี่สุโชติมองยังไงบ้างคะขายออกอีกแล้วอะออกเรื่อยๆเลย
ครับต่างชาติขายออกเรื่อยๆแต่ปีที่แล้วเพิ่ง report ว่าต่างชาติถือครองหุ้นไทยเยอะสุดเป็นประวัติการณ์อยู่เลยนะฮะน้องน้องแน
<laughs>
ต่างชาติยังขายอยู่นะครับก็แน่นอนมันก็จะไปสะท้อนกับในเรื่องของค่าเงินแล้วก็ bond yield เนี่ยแหละนะครับ bond yield บ้านเราก็เด้งขึ้นนะครับเหมือนกับทางฝั่งสหรัฐเหมือนกันนะครับแล้วก็พร้อมกับในเรื่องของค่าเงินนะฮะที่แข็งๆอยู่ดีๆอยู่ดีก็อ่อนขึ้นมานะครับมันไปในทิศทางเดียวกันหมดเลยนะครับต่างชาติเป็นลักษณะของขายสุทธิอันนี้ก็ไปในทิศทางเดียวกับค่าเงินกับตัว
อืม
bond yield นี่แหละนะเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่านะฮะถ้าค่ำคืนวันนี้ตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐออกมาแล้วต่ำอย่างที่ตลาดคาดหรือต่ำกว่าที่ตลาดคาดได้เล็กน้อยก็ดีนะครับเราให้ตลาดเนี่ยเกิดความหวังเกิดขึ้นนะครับตรงนั้นเนี่ยน่าจะทำให้
ค่ะ อืม
bond yield หยุดขึ้นแล้วก็เริ่มปรับลดลงได้บ้างก็จะทำให้ fund flow หรือต่างชาติเนี่ยกลับมาเข้าไทยเหมือนกับตอนวันต้นปีนะครับวันที่สองมกราคมนะครับ
ค่ะ อืมค่ะคราวนี้เป็นตัวหุ้นบ้างค่ะพี่มีอะไรมาฝากกันบ้าง
ครับ
อ่ะ
คะ
ครับอ่ะเมื่อกี้จบตลาดแล้วนะครับแนวรับแนวต้านก็ให้ละนะครับขอซ้ำอีกครั้งแล้วกันหนึ่งสี่หนึ่งศูนย์แล้วก็หนึ่งสี่ศูนย์แปดนะครับถ้ารับได้เด้งขึ้นไปก็แถวๆต้านเดิมหนึ่งสี่สามศูนย์ถึงหนึ่งสี่สามห้านะครับในส่วนของอ่าถ้าเกิดว่าพ้นได้จริงๆนะฮะหนึ่งสี่สามห้าเนี่ยเป้าหมายผมขอหนึ่งสี่หกศูนย์นะครับอันนี้ก็เป็นเป้าหมายแรกนะครับอันนี้ก็ในเชิงของเทคนิคมาดูที่หุ้นนะฮะหุ้นตัวแรกนะครับผมขอเป็นตัว
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ที ยู หรือไทยยูเนียนนะครับโอ้กราฟอย่างนี้เนี่ยถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยเขาจะบอกว่าล่อเมาเข้ามานะครับเพราะว่ามันเป็นลักษณะการเตรียมเบรกละนะเตรียม
อืม
อ่า
เบรกละนะครับดูตรงนี้นะครับ แต่ว่ายุคนี้เราต้องบอกว่าเราล่อหุ่นยนต์นะล่อ robot เข้ามานะครับเพราะสัญญาณเบรกแนวต้านสำคัญสำคัญมาละเมื่อวานนี้นะครับ
อืม
ครับ
ตรงบริเวณ สิบห้าจุดหนึ่ง นะฮะ สิบห้าจุดหนึ่ง นะครับยืนเหนือ สิบห้าจุดหนึ่ง ได้อย่างมั่นใจได้ปุ๊บวันนี้หรือวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับวันพรุ่งนี้ขออย่าวกกลับลงมาต่ำ สิบห้าจุดหนึ่ง นะฮะจะเป็นลักษณะที่พร้อมจะขึ้นต่อได้นะพร้อมจะขึ้นต่อได้นะครับโดยนะฮะโดยนะฮะแนวต้านนะครับกรอบใหญ่ของเขาเนี่ยที่เป็น Up Trend Line Channel กรอบนี้จะเห็นว่าเขามีวินัยนะฮะเล่นอยู่ในกรอบเลยนะครับก็จะมีแนวต้านสำหรับตัวไทยยูเนียนนะครับ สิบห้าจุดห้า แล้วก็ high เดิมคือ สิบหก นะ สิบห้าจุดห้า แล้วก็ สิบหก นะครับแล้วก็แนวรับอย่างที่บอกคือ สิบห้าจุดหนึ่ง นะครับ stop loss เผื่อผิดทางนะครับจุดกึ่งกลาง Bollinger Band บังเอิญเป็นจุด low ของตรงนี้ด้วยนะครับก็อยู่แถวๆ สิบสี่จุดแปด นะครับมาดู story ของตัวไทยยูเนียนบ้างนะครับพูดถึงกราฟแล้วเพราะว่ากราฟมันเด่นจริงๆนะครับมันเพิ่งเบรกนะครับมาดู story นะฮะ story เนี่ยผมเชื่อว่านะครับไตรมาสที่สี่จะเป็นตัวที่กำไรดีนะครับทั้ง year on year และ Q on Q คือกลุ่มอาหารเนี่ยตอนนี้เนี่ยเหนื่อยกันทุกคนนะครับก็เจอราคาหมูกันนะครับแต่ว่าไทยยูเนียนเนี่ยส่งออกพวกปลากุ้งเนี่ยกลายเป็นว่าไตรมาสที่สี่ดีนะครับแล้วก็พอมาวกมาดูนะครับว่าเอ๊ะ
อืม ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยมันน่าซื้อไหมนะครับต้องบอกว่า valuation ตัวไทยยูเนียนตอนนี้ forward พี อี เนี่ยประมาณ สิบสอง เท่าเท่านั้นเองนะสิบสอง เท่านะครับขณะที่ตัวลูกเขาคือตัว ไอ ที ซี นะฮะหรือ ไอ เทล นะครับที่ทำอาหารสัตว์เลี้ยงนะครับ forward พี อี เนี่ยยี่สิบ เท่านะห่างกันเท่าหนึ่งนะสิบสอง กับ ยี่สิบ นะครับขณะที่คาดการกำไรไทยยูเนียนปีนี้คาดการณ์ว่ากำไรเนี่ยจะโต ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ สองหก นะฮะ
อืม
ตัว ไอ ที ซี เนี่ยคาดว่าโต ยี่สิบสาม คือการเติบโตเนี่ยไม่ต่างกันเท่าไหร่แต่ว่า forward พี อี เนี่ยห่างกันเท่าหนึ่งนะสิบสอง กับ ยี่สิบ นะครับผมก็เลยมองว่ามันเป็นตัวที่ laggard ลูกเยอะพอสมควรคือคนเนี่ยไปให้น้ำหนักกับลูกกันเยอะนะครับแต่กลายเป็นว่าจริงๆแล้วไทยยูเนียนตัวแม่เนี่ยแหละถูกและโตดีนะครับถูกกว่าและโตดีเท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็น่าจะเป็นโอกาสในเรื่องการเทรดได้นะครับก็คือกราฟ
อืม ครับ
support และ valuation ก็โอเค story ไตรมาสสี่ก็พอมีนะครับ
อ่าคือ break จริงพี่สุโชติมองภาพอย่างนั้นนะครับ
ครับ
อ่ะนะฮะอ่ะตัวแรกอีกตัวหนึ่งครับ
ครับอีกตัวหนึ่งนะครับไปดูที่ตัวนี้นะครับ ซี ซี อี ที นะครับหรือ CALCOM ในกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับตัวนี้นะครับเพิ่งออกบทวิเคราะห์ไปเมื่อ
อืม
สองสาม วันก่อนนะครับทางฝ่าย Research เค จี ไอ เรานะครับก็ หลายคนอาจจะมีคำถามนะครับออกบทวิเคราะห์ปุ๊บมีคำถามตามมาเลยนะครับว่าเอ๊ะเห็นยอดขาย CALCOM ปีที่แล้ว report ออกมาเนี่ยเขาเขา report ยอดขายทุกเดือนนะเป็นบริษัทที่
อืม
report โปร่งใสมากนะฮะทุกเดือนเลยนะครับไม่ทุกไตรมาสทุกเดือนเนี่ยกลายเป็นว่าเอ๊ะยอดขายเขาตกมาทุกเดือนเลยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับมันน่าสนใจไหมนะครับแต่จริงๆแล้วต้องบอกว่าปีที่แล้วทั้งปีเลยเนี่ยยอดขายของ
ครับ
CALCOM เนี่ยตกทั้งปีนะครับแต่กำไรดีขึ้นเป็นเรียกว่าประวัติการในรอบหลายปีเลยนะครับคือกำไรแค่สามไตรมาสเนี่ยพุ่งทะลุไป
อืม
หนึ่งพัน ล้านขณะที่ยอดขายตกนะครับสาเหตุเพราะนะครับสาเหตุเพราะทางผู้บริหารเขาก็ไกด์มาว่าเขาพยายามที่จะลดพวก
เออ
low margin ออก แล้วเอาพวก high margin เข้ามาคือทำน้อยได้มากนะฮะกลายเป็นว่ากำลังจะเข้าสู่โหมดทำน้อยได้มากนะครับทำน้อยได้มากนะครับ
อืม
ก็เลยทำให้ตัว margin เขาค่อยๆ ขยับขึ้นมานะครับ
ค่ะ
อันนั้นก็เป็น story ที่หนึ่งนะครับซึ่งปีนี้เนี่ยก็จะต่อเนื่องนะครับทำน้อยได้มากต่อนะครับ ลดพวก low margin เพิ่มพวก high margin แล้วก็ไตรมาสที่ สาม จะมีโรงงานใหม่สำหรับรองรับพวกสินค้า high margin high margin ของเขาคืออะไรนะครับ
อืม
ก็พวก อี วี Charger เอ ไอ Server นะครับ แล้วก็ Smart Watch ต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสินค้า High Margin ที่จะเติมเข้ามาเรื่อยๆ แล้วก็จะ full เลยเนี่ยแบบเยอะๆเนี่ยตอนไตรมาสที่ สาม ตอนโรงงานใหม่เสร็จนะครับ อันนั้นคือ story พื้นฐานหลักนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการเพิ่มทุนเนี่ยที่เพิ่มทุนจบไปแล้วนะครับ แล้วหุ้นก็เด้งขึ้นมาตอน ceiling แรกนะครับ ตรงนี้เนี่ย เอาเงินเพิ่มทุนประมาณเกือบเกือบ เจ็ดพัน ล้านเนี่ย หกพันเก้าร้อย ล้านเนี่ยเอาไปจ่ายหนี้หนี้อะไรนะครับ เป็นหนี้ที่เขากู้มาเพื่อสร้างโรงงานนี้เนี่ยแหละนะครับ แต่ว่าตอนกู้เนี่ยดอกมันไม่แพงนะครับ ผ่านมา สองสาม ปีกลายเป็นดอกแพงๆนะครับเขาก็เลยต้องใช้วิธีนี้คือเพิ่มทุนแล้วก็ไปจ่ายคืนหนี้ซะ
อืม
ก็จะทำให้ดอกเบี้ยจ่ายเนี่ยลดลงไปปีละเกือบ ห้าร้อย ล้านบาทนะปี หกหกที่ผ่านมาเขาจ่ายดอกเบี้ยน่าจะมี
อืม
หนึ่งพันแปดร้อย ล้านนะก็จะลดลงไป ห้าร้อย เหลือ หนึ่งพันสามร้อย นะครับเท่ากับว่าปีนี้นะดอกเบี้ยหายแล้ว
ค่ะ
คือไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะกำไรก็บวกมา ห้าร้อย ละสำหรับตัว Cal-Comp นะครับ แล้วก็ถ้าเขาเพิ่ม
ครับ
margin ได้จริงนะกำไรมันก็จะบวกขึ้นไปอีกนะครับ อันนั้นก็เป็น story นะครับอ่าแล้วก็มาดู valuation นะครับ ตัว Cal-Comp เนี่ยตอนนี้นะครับ valuation เนี่ยถ้าอิงบนประมาณการที่ฝ่าย research เราทำนะครับ forward พี อี สิบสอง เท่าเท่านั้นเอง
อืม
อื ม
price to book ศูนย์จุดแปด นะเป็นตัวที่ถูกที่สุดในกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ด้วยกันนะครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วเดี๋ยวผมขอ share screen อีกหน้าหนึ่งนะครับ ผมขอ stop screen ตัวกราฟนิดนึงนะครับ ขอไป
อ่าดีครับ
อันหนึ่งนะครับ ซึ่งผมมองว่ามันน่าสนใจนะครับสำหรับตัว Cal-Comp นะครับ ก็คือในเรื่องของ
อ่า
เอ๊ะ
รอลุ้นเลย
อ่าสักครู่นะครับ
ได้ครับพี่
ค่ะ
จะเป็นในเรื่องของอ่าอันนี้นะครับอ่าถ้าใคร
สุโชติ
อ่าขึ้นนะฮะโอเค
อ๋อ
ค่ะ
อยู่ในบทวิเคราะห์ของเรานะครับก็คือถ้าใครตามตัว
ดีอาร์ ครับ
Cal-Comp ในอดีตเนี่ย จะรู้ว่า Cal-Comp เนี่ยเขาเป็นลักษณะที่จดทะเบียนอยู่ สอง ตลาดนะครับ อยู่ในไทยเขาจะใช้
อืม
ticker CCET และเขาจะไปจดอยู่ที่ไต้หวัน
อืม
นะครับตลาดหลักทรัพย์ไต้หวันด้วยใช้
อืม
ticker เป็นตัวเลข เก้าหนึ่งศูนย์ห้า เพราะว่าตัวอักษรจีนมันพิมพ์ยากนะฮะ พอไปจดเพราะว่าประเทศจีนเขาใช้ตัวตัวเลขกันนะครับ
ค่ะ
ครับ
เขาใช้ ticker เก้าหนึ่งศูนย์ห้า คือ ดี อาร์ บนหุ้น Cal-Comp นะครับ ก็คือได้รับปันผลเหมือนกับ Cal-Comp Thailand นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย
อืม
มันมีนัยยะอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเขารับปันผลเหมือนกันเนี่ย ราคาหุ้นมันไม่ควรต่างกัน ควรจะใกล้เคียงกันนะครับ แล้วก็ถ้ามาดูนะครับ ย้อนกลับไป กราฟด้านซ้ายนะฮะจะสีน้ำเงินจะเป็น Calcom สีเทาจะเป็น เก้าหนึ่งศูนย์ห้า หรือ ดี อาร์ นะครับจะเห็นว่าวิ่งไปด้วยกันมาตลอดนะครับ
ครับ
กราฟด้านขวามาดูนะครับ ผมขอขยายแล้วมาดูด้านขวาดีกว่าไฮไลท์นะครับ ผมเอากราฟของตัว Calcom หารด้วย เก้าหนึ่งศูนย์ห้า อันนี้แปลงเป็นค่าเงินบาทแล้วนะครับ
อืม
เก้าหนึ่งศูนย์ห้า เขาเทรดบนไต้หวันนะครับ พอแปลงเป็นค่าเงินบาทปุ๊บ จะเห็นว่า ratio เนี่ยค่าเฉลี่ยตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าแปด พูดง่ายๆก็คือ หนึ่ง เท่า มันควรจะวิ่งที่
อืม
หนึ่งต่อหนึ่ง นะควรจะอยู่ที่ หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ แต่ตอนนี้ตอนนี้นะครับมันอยู่แถวๆ ศูนย์จุดห้าห้า
อืม
อืม
ศูนย์จุดห้าห้า หรือ ศูนย์จุดหก เท่านั้นเอง ซึ่งทุกครั้งนะฮะจะเห็นว่าพอมันลงมาอยู่ข้างล่างเนี่ยมันดีดตัวกลับทุกครั้ง มันอยู่ข้างบนก็ดีดตัวกลับมาหาทุกครั้งนะฮะรอบนี้ก็เหมือนกันนะครับ ผมก็เชื่อว่าลุ้นๆจะดีดตัวกลับขึ้นไปนะครับ แล้วก็ถ้าใครถามว่าเอ๊ะไปดู เก้าหนึ่งศูนย์ห้า ได้ยังไง ก็ถ้าเกิดว่าไม่มีพวกโปรแกรมอะไรต่างๆเนี่ยเข้าไปดู Yahoo Finance ก็ได้นะครับ ง่ายๆเลย Search Google Yahoo Finance นะครับเก้าหนึ่งศูนย์ห้า
อืม
ไต้หวัน ที ดับเบิลยู นะครับ ก็จะเห็นว่าเนี้ยคือราคาของตัว Qualcomm ที่ไต้หวันเขาอยู่ สามจุดสอง ไต้หวันดอลลาร์นะไต้หวันดอลลาร์ตีเป็นเงินบาทก็สักประมาณ
ครับ
หนึ่งจุดหนึ่ง นะคูณ หนึ่งจุดหนึ่ง กลับมานะก็เห็นว่าจริงๆแล้วมันควรจะเทรด สาม บาท up นะครับสำหรับตัว Qualcomm Thailand นะครับผมก็เลยมองว่าอาจจะเป็นประเด็นหนึ่งก็ได้นะครับที่มองว่าทำ
อืม
arbitrage ได้นะครับสำหรับตัว Qualcomm กับ เก้าหนึ่งศูนย์ห้า ที่ไต้หวันนะครับโอเคกลับมากราฟบ้านเราบ้างนะครับผมขอ
ครับ ครับ อืม
stop screen นะครับกลับมาดูที่กราฟบ้านเรานะครับกราฟบ้านเราเนี่ยตัว
ค่ะ
Qualcomm นะครับ จะเห็นว่านะฮะหลังจากที่เพิ่มทุนเสร็จนะครับไม่มีคนขายเลยนะเพราะว่าคนเพิ่มทุนก็คือทางบริษัทแม่เองเป็นหลักเลยนะครับเขาก็ไม่ได้ขายอะไรอยู่แล้ว
อืม
นะครับก็ดีดตัวกลับขึ้นมานะครับตอนนี้นะครับตอนนี้เขาสู้อยู่ตรงนี้นะฮะจะเห็นว่าสู้มาสี่วันละนะฮะวันนี้เป็นวันที่ห้าคือสู้ตรงจุดกึ่งกลาง Bollinger Band สองจุดหนึ่งเจ็ด สองจุดหนึ่งแปด นี่แหละนะครับเขาสู้ตรงนี้มาสี่วันละ นะครับถามว่ามีนัยยะยังไงนะครับถ้าสู้แล้วผ่านเนี่ยมันจะกลายเป็นว่ากลับไปเล่นข้างบนนะครับอย่างที่ผมพูดมาตลอดว่าในเชิงของเทคนิคเรื่องนี้เนี่ยมันน่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือถ้ามันเปลี่ยน
อืม
band ได้เนี่ยจะขึ้นไปเล่นข้างบนนะครับตอนนี้เขากำลังสู้อยู่ตรงสองหนึ่งแปดเนี่ยแหละนะครับแต่เอาให้มั่นใจก็สองสองศูนย์นะครับยื่นเหนือสองสองศูนย์เนี่ยกลับขึ้นไปเล่นข้างบนนะกลับขึ้นไปเล่นข้างบนเนี่ยก็จะมีแนวต้านอยู่ตรงนี้ step ที่หนึ่งก่อนนะครับคือสองสองแปดแล้วก็ถัดไปคือสองสี่ศูนย์นะครับเราลองมาดูในเชิงของ
อืม
Fibonacci บ้างก็ได้นะครับก็จะเห็นว่าใกล้เคียงกันนะครับเป็นลักษณะของ Fibonacci ที่เป็น expansion นะครับก็จะเห็นตั้งแต่สองตรงนี้นะครับสองสองหกนะครับแล้วก็สองสี่ศูนย์นะครับก็จะเป็นเป้าหมายแนวต้านแต่ขอให้ยืนเหนือสองสองศูนย์ก่อนนะครับถ้ายืนเหนือไม่ได้แนวรับก็อยู่แถวๆสองหนึ่งศูนย์ stop loss เผื่อผิดทางก็แถวๆสองบาทนะครับสำหรับตัว ซี ซี อี ที นะครับก็อันนี้ก็เป็นตัวที่หยิบมาฝากแล้วกันนะครับว่า
อืม
ค่ะ
ผลประกอบการเนี่ยไตรมาสที่สี่น่าจะโอเคเพราะว่ารายงานยอดขายเดือนธันวาออกมาจริงๆมันดีกว่าที่เราคาดนะครับน่าจะโอเคนะครับแล้วก็ไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยดอกเบี้ยหายละนะครับก็คงจะเห็นกำไรที่โตขึ้นมานะครับ
อืม โอ้โหได้ครบเลยนะ
ค่ะ
คือได้ทั้งอ่าเชิงธุรกิจที่บอกว่ารายได้มันลดลงเนี่ย แต่จริงๆแล้ว margin เขาดีนะครับ
ครับ
แล้วก็
ครับ
ได้เชิงของ arbitrage ด้วยนะ ดูเปรียบเทียบกับ ดี อาร์ ของไต้หวันนะ แล้วก็ได้เชิงของเทคนิคตรงนี้นะครับอ้าวเยี่ยมเลยฮะ ไป
ค่ะ
คำถามได้เลยครับน้องแนนครับ
ค่ะ มีคำถามแรกเลยค่ะ เอ เอ วี ค่ะ คำถามคือทำไมทะลุสองบาทยี่สิบไม่ได้สักทีคะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
จริงๆก็อยากให้ทะลุนะฮะเมื่อวานเพิ่งจะไปพบท่านนายกกันมา
เราสายเทคนิคถาม
ค่ะ
อ่า
นะครับ ก็ หวังว่านะครับเพราะว่าไตรมาสที่สี่ไม่น่าจะมีอะไรผิดคาดนะครับไตรมาสที่สี่กำไรน่าจะดีนะฮะทั้งจากเนื้อธุรกิจเองแล้วก็อัตราแลกเปลี่ยนนะไตรมาสที่สามเนี่ยเขาเจออัตราแลกเปลี่ยนขาดทุนไปนะแต่ไตรมาสที่สี่ทุกอย่างกลับด้านละนะครับแล้วก็ราคาน้ำมันเนี่ยก็ไม่ได้ขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นไตรมาสที่สี่ผลประกอบการน่าจะดีผมเชื่อว่าน่าจะพ้นนะนะครับน่าจะพ้นนะถ้ามาดูกันอย่างนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าเขาเลี้ยงอยู่แถวๆสองบาทสิบนะครับ
อืม อือหือ
สองบาทสิบมีโอกาสทะลุไหมนะครับพอย้อนมาดูนะครับผมขอเป็นกราฟ weekly ก็จะเห็นชัดขึ้นนิดนึงนะฮะ
ค่ะ
จะเห็นว่าพอเขาเลี้ยงเนี่ยเลี้ยงมานานมากนะฮะตั้งแต่ตอนที่ลงมาตอนพรีวิวงบไตรมาสที่สามกันว่าขาดทุนขาดทุนขาดทุนเนี่ยนะฮะก็ลงมาเรื่อยๆนะครับจนเลี้ยงราคาแถวๆสองบาทหย่อนๆบาทเก้าสิบหย่อนๆเนี่ยนะฮะพอย้อนมาดู อาร์ เอส ไอ ไม่มีการทำไม่มีการทำโลแล้ว
อือหือ
นะครับมีการยกขึ้นด้วยซ้ำยกเล็กน้อยนะฮะ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับไม่มีการทำโลแล้วล่าสุดเริ่มยกด้วยนะครับอันนี้เป็นกราฟ weekly นะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าสัญญาณเรื่องของ divergence น่าจะเริ่มเห็นนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเป็นลักษณะที่ภาวะตลาดอาจจะไม่ได้เอื้อนะครับก็เลยอาจจะทำให้เขาดูดูดูไม่ไม่ได้มีความน่าสนใจมากนักถ้ายังไม่พ้นนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็เป็นช่วงเก็บของแล้วกันนะครับแถวๆบริเวณสองศูนย์หกนะแนวรับที่ย้ำมาสี่วันเนี่ยสองศูนย์หกนะครับแล้วก็แนวต้านนะครับแนวต้านเนี่ยผมขอตรงนี้ก่อนนะครับยังไม่ต้องไปมองที่สองสองศูนย์ก็ได้นะครับตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าเขายืนเหนือตรงแถวๆบริเวณสักสองหนึ่งสองนะผมเชื่อว่ามาละนะครับ
โอเคได้นะ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราขยายกราฟเป็นกราฟรายหกสิบนาทีเนี่ย นะฮะโอเค
ที่มันอยู่ตรงไหน
ชาร์ตไม่สวยนิดนึงนะครับขอตีเส้นใหม่นะฮะจะเห็นว่าเขากำลังจะเบรกแล้วเนี่ยนะครับขอสองหนึ่งศูนย์เนี่ยนะครับขอสองหนึ่งสองให้มันมั่นใจนะครับเสร็จแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าเบรกละนะครับเบรกปุ๊บเนี่ยสองสองศูนย์น่าจะ
อือหือ ค่ะ
ไปได้นะครับสองหนึ่งแปดไม่น่ามีนัยยะอะไรนะครับคนได้ปุ๊บก็มองด้านบนได้เลยนะครับก็คือกรอบด้านบนผมก็มองว่าขึ้นไปตรงเนี้ยนะครับตรงแถวๆบริเวณสองสามใกล้ๆสองสี่นะครับก็จะเป็นจุด
อืม ค่ะ
neckline ที่เขาตัดลงมาก่อนหน้านี้นะครับเพราะฉะนั้นไม่น่ามีปัญหานะครับสองสองศูนย์น่าจะผ่านได้ถ้าพื้นฐานไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนอย่างที่เราคาดการไว้นะครับ
อืม ค่ะ อีกตัวหนึ่งค่ะ อันนี้เป็นคำถามถามตามเขาเลยนะคะ Abico High Tech ค่ะ ทุน ยี่สิบแปด บาท เมื่อวาน rebound ครับ แต่ว่าทิ้งไปแล้วซื้อคืนหรือว่าเล่นยังไงดีคะ
ตัว Abico High-Tech เนี่ยอันนี้ต้องบอกว่าเราไม่ได้ไปวิเคราะห์แบบเชิงลึกนะครับผมก็แปลกใจเหมือนกันว่าทำไมหุ้นเขาดู underperform ขนาดนี้นะครับเพราะว่าไปดู
อืม
พี อี ก็ถูกนะไปดู dividend yield ก็ ห้าหกเปอร์เซ็นต์ นะครับไปดู
อืม
book value ก็ต่ำ book นะครับไปดูเรื่องของภาระหนี้สินเขาก็ขายธุรกิจที่อินเดียเอาเงินมาจ่ายได้พอดีนะครับสองพัน
นั่นสิ
กว่าล้านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความเสี่ยงทุกอย่างมันน่าจะเคลียร์น่าจะไม่มีอะไรแต่ผมเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยคนน่าจะรอเงินเข้ามากกว่านะขายธุรกิจที่อินเดียของเงินเข้ามาให้เห็นนะครับตรงนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะเป็นไฮไลท์ที่จุดพลุตัว
ค่ะ
Aapico Hitech ได้แล้วกันเพราะตอนนี้เนี่ยผมดูแล้วก็ไม่น่าจะมีความเสี่ยงอะไรนะครับแล้วก็เป็นหุ้นถูกตัวหนึ่งด้วยเพราะฉะนั้นถามว่ารับกลับดีไหมเล่นมันยังไงดีนะครับตรงนี้นะครับแถวๆ
อืม
ยี่สิบเจ็ดจุดห้า นะครับเป็นจุดรับกลับนะครับรับ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า นะครับแล้วก็ถ้าต่ำกว่า ยี่สิบเจ็ด เนี่ยแสดงว่ามันวกลงมาแรงเกินไปนะอันนั้นผิดคาดละรับปุ๊บเนี่ยห้าสิบตังค์ยอมขายขาดทุนก่อนนะครับแต่ถ้าไม่หลุดนะครับรับ
อืม
ยี่สิบเจ็ดจุดห้า หรือ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า ได้เนี่ยนะครับก็ถือต่อนะครับผมเชื่อว่าน่าจะมีโอกาส rebound กลับขึ้นไปนะครับ
ค่ะ อีกตัวหนึ่งค่ะ บี บี แอล ค่ะอันนี้ถามถึงเรื่องของมุมมองราคาเป้าหมายอะค่ะว่าน่าจะขึ้นไปได้ประมาณเท่าไหร่
สำหรับตัว บี บี แอล นะครับตัวนี้ผมจำเป้าพื้นฐานที่นักวิเคราะห์ของเราทำไม่ได้นะครับ
อืม
อันนี้จำไม่ได้จริงๆขออภัยนะครับถ้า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 
ค่ะ
จะดูในเรื่องเรื่องของเป้าพื้นฐานก็รบกวนเปิดเว็บไซต์ของ
ค่ะ
เค จี ไอ แล้วเดี๋ยวดูเป้าพื้นฐานก็ได้นะครับแต่ว่าในเชิงของกราฟเนี่ยนะครับตรงหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยต้องรับให้อยู่นะฮะนะต้องรับให้อยู่นะครับจะเห็นว่าย้ำมาหลายรอบแล้วนะครับย้ำย้ำรอบที่แล้วก็ย้ำตรงนี้นะฮะรอบนี้ก็ย้ำอยู่ตรงนี้นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบวกลบหย่อนหย่อนได้สักบาทสองบาทหนึ่งร้อยสี่สิบเก้านะครับ
ได้ค่ะ อือฮึ ค่ะ อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ารับตรงนี้อยู่นะครับโอกาส rebound กลับยังพอมีนะครับก็จะมีต้านแรกอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับถือแถวๆหนึ่งห้าสองจุดห้านะหนึ่งห้าสองจุดห้าเป็นจุดกึ่งกลาง Bollinger Band ผ่านได้ขึ้นไป test จุดเดิมนะครับแถวๆหนึ่งห้าหก หนึ่งห้าเจ็ดแต่ถ้าเกิดว่ารับไม่อยู่ต่ำหนึ่งห้าศูนย์และหลุด stop loss หนึ่งสี่เก้า stop loss ก่อนนะครับเพราะว่าอาจจะมีอะไรผิดคาดอย่างที่บอกคือตอนนี้เนี่ยมันมีหลายเรื่องประดังประเดเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องความกังวล เอ็น พี แอล นะมีความกังวลในเรื่องของ นิม นะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นตัวกดดันได้นะครับ
ค่ะ อือฮึอีกตัวหนึ่งค่ะ ดับเบิลยู เอช เอ หลุดห้าบาทไปแล้วมีโอกาสจะกลับขึ้นมาไหมคะ
ตัวนี้นะครับผมเชื่อว่ากลับ นะผมเชื่อว่ากลับนะครับผมเชื่อว่ากลับสำหรับตัว ดับเบิลยู เอช เอ เพราะว่าปีปีนี้ย้ายฐานการผลิตมันยังไม่จบปีที่แล้วหรอกนะครับยังย้ายกันมาไม่ครบเลยนะฮะจะรีบรีบจบไปไหนนะฮะแล้วทาง
อืมค่ะ
พวกหน่วยรถ อี วี เนี่ยยังเข้ามากันไม่ครบทุกเจ้าเลยนะครับปีนี้ก็ยังต่อนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่านะเท่าที่คุยกับทางทางผู้บริหารในกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์หลายๆเจ้าที่ผูกพันกับทางไต้หวันเนี่ยเขามองใกล้เคียงกันตรงกันก็คือในเรื่องของการย้ายฐานการผลิต
ค่ะ
นะครับการย้ายฐานการผลิตเพราะว่าอะไรนะฮะความตึงเครียดเรื่องของ geopolitical กับจีนเนี่ยนะฮะมันทำให้หลายคนเนี่ยนะครับ supply chain เขาเนี่ยขอมาไทย นะขอย้ายออเดอร์มาไทยกันเลยนะครับเพราะว่าเขากลัวนะครับเกิดอะไรขึ้นมันไม่แน่ไม่นอนนะครับขอย้ายออเดอร์มาไทยเลยก่อนนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวมาตั้งโรงงานตามนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการย้ายฐานการผลิตผมเชื่อว่าไปต่อเพียงแต่ว่ามันอาจจะอยู่ในโหมดของการล็อก ขายทำกำไรกันอยู่นะครับอยู่ในโหมดการขายทำกำไรกันอยู่นะครับก็รับแถวๆ
ค่ะ
สี่จุดเก้า นะครับ worst case จริงๆ หลุด สี่จุดแปด แสดงว่าผิดปกติก็ขายก่อนนะสิบตังค์นะครับแต่ถ้าไม่หลุด สอง จุดนี้ไม่หลุด สอง แนวนี้นะครับมีโอกาสกลับขึ้นไปยืนเหนือ ห้า บาทกว่าอีกครั้งหนึ่งนะตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าน่าจะเทรดอยู่แถวๆสัก สิบห้า เท่า พี อี เองนะครับก็ถือว่าถูกถ้าเทียบกับตัวเขาเองนะเพราะเฉลี่ยเฉลี่ยเขาน่าจะอยู่
อืม
สิบเจ็ด นะตอนนี้น่าจะอยู่สัก สิบหกนะห้าบาทกว่าอยู่
ค่ะ
สิบเจ็ด นะครับตอนนี้น่าจะอยู่แถวๆ สิบหก นะครับคือต่ำกว่าค่าเฉลี่ยละนะครับ
อือฮึอีกตัวหนึ่งนะคะ บี อี เอ็ม ค่ะ
ตัวรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับบีอีเอ็ม
ใช่ค่ะ
นะครับตัวนี้เขาก็ยืนสร้างฐานได้เรียบร้อยแล้วแหละนะครับแถวๆแปดบาทนะครับตอนนี้เนี่ยพอวกมาดูพวก อาร์ เอส ไอ นะครับมาดูกราฟ weekly ก็จะเห็นเหมือนกันนะครับเห็น อาร์ เอส ไอ เนี่ยก็หยุดลงแล้วนะครับตัว เอ็ม เอ ซี ดี ก็ล่าสุด สองสาม สองสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาก็เริ่มยกตัวขึ้นนะครับตรงนี้นะครับเริ่มยกตัวขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมเชื่อว่าตรงนี้เนี่ยเป็นการย้ำฐานเพื่อรอนะครับรอนะฮะคือถ้าถ้าใครอดทนได้ก็ทยอยสะสมต่ำแปดก็รับไปนะครับต่ำแปดก็หยอดหยอดมาแล้วก็รับนะฮะใครหยอดมาแล้วก็รับนะครับแต่ถ้าเขาเบรก แปดจุดสอง ได้เมื่อไหร่เนี่ยนะครับก็ตามได้นะครับตามได้เลยนะครับหรือใครมีอยู่ก็รอนะครับรอไปขายแถวๆใกล้ๆ แปดจุดสี่ นะครับ
ค่ะ ตัวสุดท้ายค่ะพี่ เอ โอ ที ค่ะ
ครับตัว เอ โอ ที นะฮะตัวนี้ทยอยรับต่อนะครับอ่าทำไมนะฮะ ปีใหม่ผ่านแล้วนะครับต่อไปนะครับตรุษจีน นะ
อืมค่ะ
ต่อด้วยสงกรานต์
ครับ
เนี่ยกุมภาตรุษจีนนะครับเมษาสงกรานต์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย พูดกันเรื่องนักท่องเที่ยวต่อสี่เดือนติดแน่ๆนะครับผมเชื่อว่าสี่เดือนนี้พูดกันเรื่องนักท่องเที่ยวทุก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 เดือนเนี่ยต้องมีพูดนะครับว่านักท่องเที่ยวมาแล้วนักท่องเที่ยวมาแล้วนะครับมันก็จะเป็นธีมเล่น
อืม ค่ะ
เอ โอ ที กันต่อนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ย่อลงมาคือรับนะครับแถวๆสักหกสิบสองบาทกว่าๆเนี่ยนะครับรับนะครับแล้วก็ถัดไปคือหกสิบเอ็ดนะจุดกึ่งกลางตรงนี้นะครับ worst case จริงๆต่ำหกสิบต้องมีอะไรผิดคาดแน่ๆนะครับขายก่อนนะอันนั้นก็คือยอมมอบตัวนะครับต่ำหกสิบคือมอบตัวนะครับ
อืม
อืมกลับผม
โอเคค่ะวันนี้ขอบพระคุณค่ะ
อ่ะวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับพี่สุโชติครับครับผมสวัสดีครับ
นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ